สวัสดีครับ BebornIX ครับ ก็คลิปนี้เป็นความรู้สึกหลังจากดู Mobile Suit Gundam Gquuuuuux ครบทั้ง 12 ตอนแล้วนะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็ทำด่วนสักนิดหนึ่งนะครับ ไม่ได้มีการเตรียมสคริปต์อะไรมากมาย เพราะฉะนั้นอาจจะมีการพูดวกไปวนมานิดหนึ่งก็ต้องขออภัยล่วงหน้านะครับ ตรงนี้ก็พอดูจบแล้วก็อยากจะหยิบขึ้นมาพูดทันทีก่อนที่ความรู้สึกต่างๆ หลังจากดูมันหายไปนะครับ เพราะงั้นก็จะเป็นความรู้สึกส่วนตัวที่ไม่ได้ผ่านการกลั่นกรองมาเท่าไหร่นะครับ มันจะเป็นความรู้สึกสดๆร้อนๆหลังจากที่ได้รับชมมานะครับผม แล้วก็ก่อนจะเข้าเนื้อหานะครับ ก็ต้องขอย้ำก่อนว่าทั้งหมดนี้มันเป็นความรู้สึกส่วนตัวของผมนะครับ แล้วก็เป็นความเห็นของผมล้วนๆ ไม่ได้มีหลักเกณฑ์มาอ้างอิงอะไรมากมายนัก เพราะงั้นถ้าใครที่ชอบภาคนี้นะครับ อาจจะรู้สึกขัดใจบ้างก็ต้องขออภัยล่วงหน้านะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มันเป็นความรู้สึกจากแฟนชายขอบคนหนึ่งที่มีให้กับกันดั้ม Gquuuuuux ละกันนะครับ โอเค เราไปเริ่มเนื้อหากันเลยละกัน ก่อนอื่นนะครับก็ต้องเริ่มจากคำถามยอดฮิตของกันดั้มแต่ละภาคก่อนว่า ถ้าคนที่ไม่เคยดูกันดั้มมาก่อน หรือไม่รู้จักจักรวาล UC มาก่อน สามารถดูกันดั้มภาคนี้ได้ไหม ซึ่งสำหรับผมนะครับ ถ้าก่อนตอนที่ 12 หรือตอนจบนั้น ผมจะตอบว่ามันก็สามารถดูได้แบบ enjoy นะครับ แต่ก็สารภาพตามตรงนะครับว่าหลังจากดูตอนที่ 12 จบแล้ว ผมก็เริ่มลังเลนะครับว่าผมจะแนะนำภาคนี้ให้กับคนที่เริ่มดูกันดั้มดูภาคนี้เป็นภาคแรกเลยดีหรือเปล่า เพราะถึงแม้ว่าภาคนี้จะมีการหยิบ element ดั้งเดิมของจักรวาล UC มาใช้บ้างนะครับ แต่ส่วนตัวแล้วเส้นเรื่องของภาคนี้ก็ยังถือว่าแข็งแรงนะครับแล้วก็น่าติดตามเป็นอย่างมาก และถึงแม้ว่าจะมีการปรากฏตัวของตัวละครจากไทม์ไลน์ดั้งเดิมมาบ้างนะครับทั้งที่มีบทบาทสำคัญต่อตัวเนื้อเรื่อง และก็ที่โผล่มาให้หายคิดถึงบ้างบางตัวนะครับซึ่งไอ้พวกตัวละครดั้งเดิมที่มีบทบาทสำคัญต่อเนื้อเรื่องก็อย่างเช่นพวกชาอัสนาเบิล ชาเลียบรูคิชิเลียซาบี้ กิเลนซาบี้ แต่ว่ากิเลนนี้มันถือว่าสำคัญปะวะโผล่มาแป๊บเดียวตายเนี่ย ซึ่งไอ้ตัวละครพวกนี้นะครับมันก็มีการกล่าวถึงภูมิหลัง หรือว่ามีการเกริ่นถึง background ของตัวละครอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเราจะรู้สึกว่าเราได้เริ่มเรียนรู้ตัวละครพวกนี้ใหม่อีกครั้งหนึ่งใน Gquuuuuux นะครับซึ่งมันก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรมากมายนัก ส่วนอีกแบบหนึ่งก็เป็นตัวละครที่โผล่มาใช้แล้วทิ้งประจำตอนนะครับไม่ว่าจะเป็นบาสโอมหรือพวกตัวละครจากทีทาน และสถาบันมุราซาเมะทั้งหลายนะครับไอ้พวกนี้ก็โผล่มาแค่ตอนเดียวแล้วก็หายไป ซึ่งถ้าสำหรับแฟนรุ่นเก่าๆที่รู้จักตัวละครพวกนี้อยู่แล้วก็จะรู้สึกฮู้ฮาและไฮกันมากๆนะครับสำหรับพวกคนดูใหม่ก็อาจจะไม่รู้สึกอะไรมากมายนะก็อาจจะแค่ว่าเป็นตัวละครใหม่ หรือเป็นตัวละครที่ถูกใส่เข้ามาเพื่อเล่าเนื้อเรื่องแค่นั้น ซึ่งมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมาก แต่ว่าถ้าคนรู้จักตัวละครพวกนี้อยู่แล้วก็จะรู้สึกอินขึ้นไปอีกแค่นั้นเองนะครับเพราะงั้นมันก็ไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่นัก แต่ถ้าว่าพอดูตอนที่ 12 นะครับที่มันค่อนข้างจะ service หนักไปหน่อยสำหรับผมนะผมก็เริ่มไม่แน่ใจแล้วนะครับว่าคนดูใหม่หรือคนที่ไม่ได้อินอะไรกับจักรวาล UC มากมายนัก เขาจะอินกับอะไรพวกนี้หรือเปล่า ซึ่งก็บอกตามตรงว่าส่วนตัวนั้นผมค่อนข้างที่จะไม่อินกับ UC นะครับถึงจะรู้เรื่องอยู่บ้างแล้วก็เถอะทำให้ผมรู้สึกว่าแบบตอน 12 นั้นมันประหลาดและค่อนข้างที่จะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ถึงแม้ว่าหลายๆส่วนมันจะดีนะครับแต่ในเรื่องของการนำเสนอผมก็ยังรู้สึกว่ามันประหลาดนะครับคือแบบหลายครั้งผมก็หลุดขำมาดื้อๆทั้งที่เนื้อเรื่องมันค่อนข้างจะตึงด้วยซ้ำไป เพราะงั้นก็แบบผมก็เลยค่อนข้างจะลังเลนะครับว่าถ้าจะถามว่าคนที่เพิ่งเริ่มดูกันดั้มสามารถดูภาคนี้ได้ไหม มันก็คงจะตอบว่าดูได้แหละครับ ดูได้แบบเข้าใจด้วย แต่ว่าเขาจะอินกับมันไหม ผมก็คิดว่ามันอาจจะไม่ได้อินขนาดนั้น แล้วก็เราจะสามารถแนะนำภาคนี้เป็นภาคแรกที่เขาจะดูได้หรือเปล่านะครับ แต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่าตอนนี้หลังจากดูตอนที่ 12 แล้วผมค่อนข้างจะไม่แนะนำครับ ถึงแม้ 11 ตอนที่ผ่านมามันจะโอเคสำหรับคนดูใหม่นะครับ แต่พอมาเจอ service จัดเต็มแบบตอนที่ 12 นี้ผมเชื่อเลยครับว่าคนดูใหม่หลายคนก็คงจะรู้สึกว่าอะไรวะเนี่ยอะไรประมาณเนี้ยซึ่งแน่นอนครับว่ามันก็คงจะมีคนดูใหม่บางส่วนที่รู้สึกว่าดูแล้วอยากจะไปหาข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่าอยากจะไปค้นคว้าเพิ่ม แล้วทำให้มันอินกับเรื่องราวของ Gquuuuuuux อันนี้ก็ไม่ว่ากันครับ แต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่าน้อยคนแหละที่สนใจจะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมครับ แต่ว่าผมว่าโดยส่วนใหญ่ครับสำหรับคนดูใหม่เขาจะไม่ค่อยอิน เพราะว่าแบบถ้าถามผมอ่ะมันยัดมาขนาดนี้บางทีมันให้ความรู้สึกท้อในการหาข้อมูลเพื่อเพิ่มความอินนะครับ ต่อมาก็ในเรื่องของ character นะครับก็พวก character ดั้งเดิมของไทม์ไลน์ดั้งเดิมนั้นผมจะไม่พูดถึงเท่าไหร่นักนะครับเพราะหลายคนก็รู้จักลักษณะนิสัยของตัวละครพวกนั้นไปอยู่แล้วนะครับถ้าใครเคยตาม UC หรือกันดั้มมาก่อนนะครับส่วนคนใหม่ๆก็ผมแนะนำว่าไปหาข้อมูลเพิ่มเองแล้วกัน เราจะไปพูดถึงตัวละคร original ของภาคนี้กันโดยเฉพาะดีกว่านะครับว่ามีความน่าสนใจยังไงบ้าง ซึ่งแน่นอนครับ 3 ตัวละครหลักของภาคนี้ที่ตัวเรื่องโฟกัสเป็นพิเศษก็ได้แก่ อามาเทะยุซุริฮะหรือมาชูนะครับแล้วก็เนียงแล้วก็ชูจินะครับซึ่งตัวละครทั้ง 3 นี้ก็มีที่มาที่ไปแตกต่างกันนะครับคนหนึ่งเป็นลูกคุณหนู คนหนึ่งเป็นผู้อพยพ อีกคนหนึ่งก็เป็นผู้ชายปริศนาที่มาจากไหนก็ไม่รู้ไม่มีใครทราบอะไรประมาณนี้และแน่นอนครับตัวที่เด่นที่สุดใน 3 คนนี้ก็ต้องเป็นมาชูอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นตัวเอกของเรื่องนะครับแต่ว่าส่วนตัวแล้วก็ถือว่าเป็น standard ของนักบินกันดั้มทั่วไปแหละครับที่ต้องทำตัวเป็นเด็กเปรตอยู่ช่วงหนึ่งนะครับสำหรับมาชูนี้ผมค่อนข้างที่จะชอบและก็รำคาญในเวลาเดียวกันนะครับคือส่วนที่ชอบก็คือนางน่ารักครับไม่ว่าจะด้วย character design หรือว่าลักษณะนิสัยส่วนตัวในบางครั้ง แล้วก็ moment ฮาๆของนางนะครับแล้วก็การทำหน้ามีมของนางที่มีแทบจะทุกตอน มันก็รู้สึกว่าเป็นตัวละครที่มีสีสันตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ในส่วนที่ไม่ชอบนะครับ ก็จะเป็นนิสัยที่ค่อนข้างจะเอาแต่ใจ แล้วก็ผมรู้สึกว่าตัวของมาชูนั้นค่อนข้างจะยึดความรู้สึกของตัวเองเป็นหลักนะครับ โดยที่ไม่ได้มองรอบข้างเท่าไหร่นักว่า คนอื่นเขาจะรู้สึกยังไงกับการกระทำของตัวเอง หรือว่าคนอื่นเขาจะได้รับผลกระทบจากการกระทำของตัวเองยังไงบ้าง แต่ถึงอย่างนั้นตัวละครมาชูก็เป็นตัวละครที่มี Character Development ค่อนข้างที่จะโอเคครับ ถึงแม้ว่าด้วยจำนวนตอน 12 ตอนมันจะทำให้เรารู้สึกว่าพัฒนาการตัวของมาชูนั้นจะค่อนข้างก้าวกระโดดไปนิดนึง คือมันก็ใช้ระบบ Time Skip แหละครับ แต่ผมก็รู้สึกว่ามันทำให้เรารู้สึกว่าไม่ผูกพันกับตัวละครเท่าไหร่นัก แล้วมันก็ให้ความรู้สึกโดดๆไปนิดนึงนะครับ อันนี้ความเห็นส่วนตัว คือแบบในกันดั้มหลายๆภาคครับ เราจะเห็นว่าตัวละครมันจะค่อยๆเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ยกตัวอย่างใกล้ๆกับภาคนี้ก็เป็นอาโมโลหรือไม่ก็คามิวครับที่ช่วงแรกๆทำตัวเปรตมากนะครับ แต่ว่าเราก็จะเห็นว่าเขาโตขึ้นเรื่อยๆ แต่อันนี้ก็มาเทียบกับภาคนี้ไม่ได้อะเพราะว่าอันนั้นก็ 50 ตอนกว่าๆอย่างเงี้ยแบบมันก็ค่อนข้างยาวครับ แล้ว 2 คนนั้นมันจะค่อยๆโตทีละนิดครับ คือเราจะไม่รู้เลยว่าเขาโตขึ้นขนาดไหนจนกระทั่งแบบรู้ตัวอีกทีอะคามิวหรืออาโมโลในตอนต้นเรื่องอะกับคามิวและอาโมโลในช่วงตอนที่ 30 กว่าๆเราจะรู้สึกเลยว่าไอ้สองช่วงเนี้ยมันเป็นคนละคนกัน คือแบบมันมีความค่อยๆเติบโตจนเรารู้ตัวอีกทีครับเขาก็เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นแล้ว แต่ในขณะที่มาชูครับเหมือนด้วยความว่าจำนวนตอนมันน้อยแล้วมันจำเป็นต้องให้ตัวละครรีบโตครับเขาก็ใช้การ time skip แบบช่วงหนึ่งครับซึ่งมันก็ค่อนข้างจะโดดอย่างที่ว่าไปแหละครับ แล้วก็จริงๆมาชูผมรู้สึกว่านางมาโอเคจริงๆก็ตอนที่ 12 แล้วนะครับ เพราะว่าในตอนที่ 11 ผมก็ยังรู้สึกว่านางมีความเลอะเลือนแล้วก็มองตัวเองเป็นที่ตั้งอยู่พอสมควรนะ มาดูแบบมองเห็นอะไรแบบชัดเจนมอง everything around me แบบ clearly จริงๆ ก็คือช่วงตอน 12 ตอนใกล้จะจบเลยด้วยซ้ำนะครับ นั่นแหละ มันก็เลยให้ความรู้สึกว่ามันเร่งโตเร็วจนรู้สึกผิดธรรมชาติไปนิดนึงนะ ส่วนทางด้านตัวของเนียงนั้น อันนี้เป็นตัวละครที่ผมค่อนข้างชอบเป็นพิเศษนะ แต่คือไม่ได้ชอบ character design หรือลักษณะนิสัยส่วนตัวนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าผมชอบความสมบุกสมบันที่นางต้องเผชิญดีครับ เป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะระทมนะครับ ระทมจัดๆเลยอะแบบพูดยังไงดีอะคือเนียงเหรอครับเป็นตัวละครที่ไม่ได้มี choice ในชีวิตให้เลือกมากเหมือนกับมาชูนะครับ เหมือนนางต้องทำอะไรบางอย่างเพราะความจำเป็นนะครับ แล้วก็เท่าที่ดูในเรื่องนะครับ จะมีแค่ 2 ครั้งเท่านั้นที่เนียงเลือกที่จะตัดสินใจเคลื่อนไหวด้วยตัวเอง โดยที่ไม่ใช่สถานการณ์พาไปนะครับ ก็คือตอนที่ขึ้นขับ G-Quuuuuuux แทนมาชูในตอนที่ 5 กับอีกที่ก็ตอนเลือกที่จะยิงคิชิเลียเพื่อปกป้องมาชูนะครับ นั่นก็เป็นแค่ 2 ครั้งที่นางเลือกที่จะทำอะไรด้วยเจตจำนงของตัวเองจริงๆนะครับ แล้วก็เป็น 2 ครั้งที่การกระทำของตัวเนี้ยงนำมาซึ่งหายนะของตัวเองตลอดเลยนะครับ เป็นตัวละครที่ค่อนข้างน่าเห็นใจ อย่างที่น่าโมโหที่สุดก็ตอนขึ้นขับ G-Quuuuuuux แทนมาชูนี่แหละครับ คือเจตนาของเนี้ยงก็คือแค่ต้องการจะปกป้องความต้องการของมาชูนะครับ เพราะว่าถ้าตอนนั้นลง Clan Battle ไม่ทันก็คือจะโดนปรับเงินรางวัลใช่ไหมโดนยึดเงินรางวัลอะไรเงี้ย ความฝันของมาชูที่จะลงไปยังโลกหรืออะไรนู่นนี่นั่นก็จะหายไป เนี้ยงก็เลยต้องเลือกขึ้นขับ G-Quuuuuuux ทั้งที่กลัวว่าตัวเองจะตายเหมือนกันนะครับ เพราะว่าอย่างว่า Clan Battle มันก็มีความเสี่ยงที่จะเสียชีวิตหรือว่าโดนฆ่าตายนั่นแหละ แต่พอผลสุดท้ายนะครับหลังจากที่ พยายามทำเพื่อเพื่อนนะครับออกจาก cockpit โดนเพื่อนด่าแล้วก็เป็นชนวนที่ความสัมพันธ์ของทั้งคู่มันต่อแทบจะไม่ติดมาจนจะท้ายเรื่องนี่แหละอย่างอีกครั้งหนึ่งก็ตอนยิงคิชิเลียเพื่อช่วยมาชูนะครับซึ่งอันเนี้ยผมก็รู้สึกว่าเนียงรู้ดีแก่ใจนะครับแต่ก็ยังเลือกทางนั้นคือหลังจากที่สูญเสียทุกอย่างที่ไซซิกส์นะครับก็ได้คิชิเลียรับมาอุปถัมภ์นะครับแล้วด้วยความว่าขับ G-Fresh ได้ Active Psycommu ของ G-Fresh ได้ก็ได้รับการเลี้ยงดูปูเสือจากคิชิเลียเป็นอย่างดีนะครับและเหมือนว่าทุกอย่างในชีวิตของเนียงอ่ะดูเหมือนจะดีขึ้นเรื่อยๆหลังจากนี้นะครับเพราะว่าแบบเป็นคนโปรดของคิชิเลียใช่ไหมล่ะถึงอาจจะต้องแลกมาด้วยการมือเปื้อนเลือดไปสักหน่อยที่จริงมันก็ไม่หน่อยหรอกมันก็มากอยู่แต่ว่าถ้ามองในแง่คุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ครับคือเนียงอ่ะอยู่ในจุดที่โอเคแล้วครับแต่สุดท้ายเขาก็ยอมเลือกทิ้งทุกอย่างเพื่อช่วยเพื่อนนะครับแบบคือต้องเริ่มกลับไปอยู่จุดที่ติดลบใหม่อีกรอบครับไม่ใช่เริ่มจากศูนย์เลยนะติดลบนะครับเพราะว่าเนียงด้วยความว่าเขาเป็นผู้อพยพอะครับ ชีวิตเขาก็ติดลบอยู่แล้วผมก็เลยรู้สึกว่าเนียงเป็นตัวละครที่เหมือนคนเขียนเกลียดประมาณหนึ่งอะคือทุกครั้งที่นางตัดสินใจทำอะไรด้วยความคิดของตัวเองจริงๆอะผลลัพธ์มักจะออกมาไม่ดีเสมอครับคือไม่ใช่ไม่ดีต่อคนอื่นนะไม่ดีต่อตัวของเนียงเองอะตลอดเลยผมก็เลยแบบเป็นตัวละครที่น่าเห็นใจครับพอพูดอย่างนี้แล้วยิ่งขัดใจตอนจบที่สุดท้ายมาชูบอกว่ามาเป็นมาฟของฉันเถอะแบบเหมือนประมาณว่าเขาด่าเขาดุมาตั้งนานอะแล้วพอเขาชวนกลับมาเป็นมาฟก็แบบทำหน้าดีใจก็ไปช่วยเขาแต่ที่จริงคือมันมีเหตุผลมากกว่านี้แหละครับแต่ว่าผมรู้สึกว่า dialogue ของสองคนตอนที่มันจะคืนดีกันอะผม ว่ามันตื้นไปหน่อยแล้วก็แบบมันน่าจะมีความลึกมากกว่านี้ในการเคลียร์ใจกันนะอันนี้แค่ความเห็นนะครับผมคนอื่นอาจจะรู้สึกว่ามันเหมาะสมแล้วก็ได้นะครับแต่ที่จริงถ้ามองในแง่ของ Airtime ผมก็ว่ามันก็เหมาะสมแหละเพราะขนาดนั้นยังรู้สึกว่ารีบๆเลยตอนจบอะ ส่วนตัวละครของชูจินี้ก็เป็นตัวละครปริศนาที่มาพร้อมกับกันดั้มแดงนะครับแล้วก็เต็มไปด้วยปริศนาจนตอนจบก็ยังเต็มไปด้วยปริศนาเหมือนเดิมนะครับไม่มีเฉลยว่าเป็นใครมาจากไหนยังไงนะครับรู้แค่ว่าต้องการจะ reset จักรวาลโดยการทำลายกุหลาบชาลอนซึ่งจริงๆผมก็รู้สึกว่ามันเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะว่างเปล่ายังไงไม่รู้นะครับเป็นตัวละครที่ผมรู้สึกว่าไม่รู้สึกถึงสามัญสำนึกของมนุษย์ปกติเท่าไหร่นักตอนแรกอะผมเดาว่าไอ้หมอเนี่ยมันจะเป็นภาชนะของอะไรสักอย่างที่มาจากอีฟากแต่เหมือนว่าจริงๆในตัวเรื่องมันเฉลยว่าเป็นคนที่มาจากอีกฟากใช่ไหมนั่นแหละเพราะงั้นก็ความคิดของผมก็ตีตกไปแต่จริงๆที่ผมมองแบบนั้นนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าตัวของชูจิอ่ะมันดูว่างเปล่าแล้วก็ไม่มีเจตจำนงอะไรเท่าไหร่นักในตอนแรกครับซึ่งเรารู้สึกว่าตัวของชูจิมีเจตจำนงหรือว่าแบบเลือกที่จะเคลื่อนไหวโดยความคิดของตัวเองจริงๆก็คือตอนที่พยายามจะ reset จักรวาลในตอนจบนี่แหละไม่รู้สิผมรู้สึกว่านอกนั้นเขารู้สึกว่างเปล่ายังไงไม่รู้ เพราะงั้นก็ตัวของชูจิเป็นตัวละครที่ไม่ค่อยมีอะไรให้พูดถึงเท่าไหร่สำหรับผมนะครับเพราะว่าแบบก็อย่างที่บอกครับตัวเขาเต็มไปด้วยปริศนาแล้วก็ไม่ได้มีบอกถึงปูมหลังของเขาเท่าไหร่นักว่ามาจากไหนอะไรยกเว้นว่ารู้แค่ว่ามาจากอีกฟากหนึ่งแล้วก็คอยตามไป reset จักรวาลให้ลาล่าอยู่เรื่อยๆเรารู้แค่นี้จริงๆนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ 3 ตัวเอกของ Gquuuuuuux นะครับ ส่วนตัวละครสมทบอื่นๆ ก็พวก Xavier Komori ก็บทบาทค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าโดดเด่นใน way ของตัวเองแล้วกัน ส่วน Xavier นี้ก็เป็นตัวละครสมทบที่ค่อนข้างอนาถอีกคนหนึ่งนะครับ น่าสงสารพอๆกับเนี้ยงเลย เป็นตัวโดนกระทำเกือบจะตลอดนะครับ มีมาหือมาอือกับชาวบ้านบ้างก็ช่วงท้ายๆเหมือนกันนะครับ แต่หุ่นพี่แกนี้โคตรเท่เลยน่าจะเป็น mobile suit ที่ผมชอบที่สุดในภาคนี้แล้วล่ะมั้ง ส่วนต่อมานะครับเป็นส่วนที่ไม่พูดถึงก็คงจะไม่ได้เลย นั่นก็คือดีไซน์ของ mobile suit ประจำภาคนะครับ เป็นที่ฮือฮากันสักหน่อยเพราะว่าดีไซน์ของกันดั้มอย่าง Gquuuuuuux นะครับค่อนข้างที่จะแปลกและฉีกไปจากกันดั้มเดิมๆค่อนข้างที่จะมาก ผมรู้สึกว่ามันไม่เหมือนกันดั้มที่ผ่านมาเลยแม้แต่น้อยนะครับในขณะที่ภาคเก่าๆถึงว่ามันจะแปลกยังไงนะครับมันก็ยังมีกลิ่นอายของกันดั้มภาคเดิมๆอยู่ แต่ในขณะที่ภาคนี้ไม่มีอะไรแบบนั้นอยู่เลย แล้วก็แน่นอนครับว่ามันเป็นเหมือนธรรมเนียมของกันดั้มแต่ละภาคไปแล้วในช่วงหลังๆก็คือถ้ามีดีไซน์ของกันดั้มประจำภาคหรือ mobile suit ประจำภาคออกมาเนี่ยมันก็จะมีเสียงบ่นเสียงครวญครางกันนิดหน่อยว่าแบบ ไม่ชินว่ะดีไซน์แปลกว่ะมันไม่ใช่กันดั้มที่กูเคยรู้จักนี่หว่าอะไรประมาณนี้ครับแต่ก็หลังเมะฉายนะครับมันก็เป็นเหมือนธรรมเนียมต่อเนื่องอีกเช่นกันครับก็คือหลังจากเมะฉายทุกคนก็จะค่อยๆยอมรับตัวของดีไซน์กันดั้มประจำภาคนั้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับก็คือจากเสียงกลด่าในช่วงก่อนเมะฉายเนี่ยกลายเป็นเสียงชื่นชมจนบางครั้งกันพาขาดตลาดจนบางทีผมก็แอบงงครับมันใช่ตัวเดียวกันกับที่มึงด่าไปก่อนเมะฉายเปล่าวะ แต่ก็เนี่ยครับในเรื่องของดีไซน์ Gquuuuuuux นั้นผมค่อนข้างที่จะเฉยๆฮะขนาดดูเมะจบแล้วนะแบบคือส่วนตัวผมอะตั้งแต่ผมเห็น key visual ของภาคเนี้ยผมก็รู้สึกว่า Gquuuuuuux ทำออกมาได้ดูดีถึงมันจะไม่มีกลิ่นอายของกันดั้มอยู่เลยก็ตามแต่นะครับแต่ว่าผมรู้สึกว่าดีไซน์ของมันอะออกมาดูดีอยู่แล้วแต่ก็ต้องบอกตามตรงครับว่าดีไซน์ของมันไม่ใช่ทางของผมอยู่แล้วครับเพราะงั้นผมก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้ชอบและก็ไม่ได้เกลียดครับแล้วก็อย่างที่บอกครับว่าหลังจากที่เมะฉายแล้วหุ่นบางตัวหุ้นมันจะขึ้นใช่ไหมแบบเป็นที่ต้องการของแฟนๆมากอย่างเงี้ยเพราะก็ต้องยอมรับตามตรงครับว่าในการที่ทำให้คนดูชื่นชอบเครื่องนั้นๆในเรื่องเนี่ยบทบาทในเมะมันก็เป็นส่วนสำคัญเหมือนกันแต่ก็นั่นแหละครับสาเหตุที่ผมเฉยๆกับ Gquuuuuuux ด้วยอาจจะเป็นเพราะว่าบทบาทหรือซีนที่นางได้โชว์ในเรื่องเนี่ยมันค่อนข้างที่จะน้อยครับส่วนมากก็คือแบบเหมือนสู้ๆให้มันจบไปมันก็เลยมีผลกับความอินของผมกับตัวของ Gquuuuuuux ละมั้งนะแต่ถ้าจะให้ผมติดีไซน์ของ Gquuuuuuux สักหน่อยนะครับผมติอยู่เรื่องเดียวเลยครับแล้วซึ่งผมยกมือไหว้แหละกูขอร้องมึงอย่าอ้าปากเลยนะครับคือ Gquuuuuuux อ้าปากเนี่ยมันเป็นหายนะของดีไซน์สำหรับผมด้วยซ้ำไปมันไม่ได้ให้ความรู้สึกเท่เลยครับมันเหมือนแก๊กบอลที่เป็น sex toy ที่เอาไว้คาดปากมากกว่าครับ แต่ก็นั่นแหละครับ โดยรวม Gquuuuuuux นั้นเป็น Mobile Suit ที่ดีไซน์ออกมาได้ดีสำหรับผมนะ แต่แค่ผมรู้สึกเฉยๆกับมันเฉยๆ แล้วก็ย้ำอีกทีครับ มึงอย่าอ้าปากเลย เชื่อผม ส่วนกันดั้มตัวหลักอย่าง G-Flex กับกันดั้มแดงนะครับ อันนี้สำหรับ G-Flex นั้นผมให้ผ่านครับ ผมชอบมากเลยสำหรับ G-Flex นะครับ แต่ในขณะที่กันดั้มแดงนี้ น่าจะเป็นกันดั้มที่ผมไม่ชอบที่สุดในภาคนี้แล้วหรอมั้ง ไม่ใช่ว่าดีไซน์มันไม่ดีนะ ผมรู้สึกว่ามันออกแบบมาได้ดีมากนะครับ แต่ผมแค่รู้สึกว่ากันดั้มของไทม์ไลน์เนี่ยครับ มันให้ความรู้สึกเป็นจักรกลชีวะมากกว่าเป็นหุ่นยนต์ pure ๆอะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าตั้งแต่มีกันดั้มมานี้มันก็ยังไม่มีชีวะจักรกลแบบจริงๆ จังๆกันสักทีนะครับ มีใกล้เคียงก็น่าจะเป็นเดวิลกันดั้มของภาค G หรอมั้ง เพราะงั้นตอนเห็นกันดั้มแดงผมก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นกันดั้มที่แปลกแยกกว่าชาวบ้านเฉยๆนะครับ ก็เลยรู้สึกไม่ค่อยชอบมันเท่าไหร่ แต่ว่าใดๆคือดีไซน์มันก็ออกมาเท่แหละครับ ส่วน G-Fest ที่บอกว่าชอบนี้ก็ต้องบอกเลยครับว่าผมแค่ชอบมันนั่นแหละ แบบชอบแบบไม่มีเหตุผลนะคือเห็นแล้วชอบนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไม อาจจะเป็นเรื่องของคู่สีหรือว่าดีไซน์มันหรืออาจจะแค่ว่ามันหน้าตาเหมือนแมวเหรอมั้งผมก็เลยชอบนะครับ นอกจากนั้นพวก Mobile Suit สมทบทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นซาคุทูเกลกุ๊กหรือ เกียนของเอ็กซาเวียนี้ก็ดีไซน์ออกมาได้ค่อนข้างดีครับ โดยเฉพาะตัวเกียนของ Exavia นะครับ ความจริงเกียนธรรมดาของหน่วยนิวไทของคิชิเลียก็ถือว่าทำออกมาได้สวยครับ แต่ว่าด้วยความว่าเกียนของ Exavia มันสีขาวเนาะมันก็เด่นกว่าเพื่อนอย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่า Mobile Suit สมทบในภาคนี้มันดูดี และก็ดึงดูดความสนใจผมมากกว่าตัวกันดั้มประจำภาคนะครับ ก็ถ้าให้คะแนนแบบ overall ทั้งหมดนะครับของดีไซน์ประจำภาคนี้ผมให้ประมาณ 8.5 เต็ม 10 แล้วกัน คือมันก็มีตัวที่ชอบมากแบบมากๆนะครับ มันก็มีตัวที่เฉยๆ แล้วก็มีตัวที่ค่อนไปทางไม่ชอบก็มีนะครับ แต่ถึงยังไงผมก็รู้สึกว่ามีหลายตัวที่ผมรู้สึกชอบมากกว่าเฉยๆ เพราะงั้นก็ 8.5 น่าจะเป็นคะแนนที่เหมาะสมถ้าถามผมนะคนอื่นอาจจะให้มากกว่านี้หรือให้น้อยกว่านี้ก็ตามสะดวกเลยครับ ส่วนสุดท้ายแล้วนะครับก็เป็นเรื่องของเนื้อเรื่องและการนำเสนอครับความจริงคือตอนแรกอะผมกะว่าจะเล่าแยกนะครับในการระหว่างเนื้อเรื่องกับการนำเสนอนะครับแต่ว่าคิดไปคิดมานะครับคือผมต้องพูดโดดไปโดดมาระหว่างหัวข้อตลอดนะเพราะงั้นเอามารวมกันน่าจะ work กว่านะครับแล้วก็เนื้อหาแต่ละส่วนมันไม่เยอะด้วย เนื้อเรื่องของภาคนี้นะครับถ้าพูดกันตามตรงแล้วก็คือสไตล์การเล่าเรื่องนั้นค่อนข้างคล้ายกับเอวาเกเลียนซึ่งเป็นผลงานก่อนหน้าของสตูดิโอนี้นะครับซึ่งมันจะมีความเนิบของมันในระดับหนึ่งก็คือในช่วงตอนแรกๆอ่ะมันจะค่อยๆเล่าเป็น step step ไปคือกราฟความสนุกมันก็อาจจะขึ้นทีละหนึ่งทีละหนึ่งทีละหนึ่งอย่างนี้ใช่ไหมแต่พอไปถึงจุดหนึ่งอะครับกราฟความสนุกจากที่มันเคยขึ้นตอนละหนึ่งอ่ะมันอาจจะ spike ขึ้นไปตอนละ5อย่างเงี้ยแล้วพอตอนต่อๆไปอ่ะมันก็จะค่อยๆเพิ่มเป็นแบบตอนละ6ตอนละ7ไปเรื่อยๆคือกราฟมันจะค่อยๆตั้งขึ้นไปทีละนิดนะครับสำหรับผมอ่ะผมค่อนข้างโอเคกับวิธีการเล่าเรื่องแบบนี้นะถึงช่วงแรกมันจะค่อนข้างเนิบไปหน่อยแต่ว่าแบบก็ต้องเข้าใจว่าบางครั้งอะครับรายละเอียดหลายอย่างอะมันต้องอาศัยการปูพื้นฐานนะครับซึ่งตอนแรกๆอ่ะมันจะช่วยเราได้เยอะแต่สำหรับ Gquuuuuuux ก็มาแปลกนิดนึงนะครับเพราะว่า ถึงแม้ว่าช่วงแรกมันจะปูพื้นฐานนะครับ แต่สำหรับคนที่ไม่ได้มีพื้นฐานในการดูกันดั้มจักรวาล UC มาก่อน หรือคนไม่เคยดูกันดั้มมาก่อนนะครับ จะค่อนข้างไปได้ช้ากว่าคนที่เคยดูมาก่อนอยู่ประมาณนึง แต่โดยรวมแล้วมันก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับ คือทุกคนสามารถ enjoy กับมันได้ ซึ่งถ้าว่ากันถึงตัวเนื้อเรื่องนี้ผมค่อนข้างจะ happy กับกันดั้มภาคนี้นะครับ เพราะถึงแม้จริงๆแล้วผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าประเด็นหลักๆ หรือแก่นของเรื่องนั้นมันคืออะไรกันแน่ แต่ว่าสุดท้ายด้วยจำนวนตอนที่มีจำกัดแค่ 12 ตอนนะครับเขาก็สามารถหาทางลงให้กับเนื้อเรื่องของเขาเองได้อย่างสมบูรณ์ ในแบบที่เขาอยากจะเล่าแล้ว แม้ว่าหลายๆประเด็นนะครับยังจะถูกปล่อยค้างไว้ยังไม่ได้รับการเฉลยแบบ 100% ก็เถอะ แต่ใดๆนะผมคิดว่าทางทีมงานน่าจะเก็บเอาไว้อะไรสักอย่างครับ อาจจะเป็นภาคต่อซีซั่นหน้า หรือว่าเป็น movie ก็ว่ากันไปนะครับ แต่ใดๆนั้นโดยรวมผมค่อนข้างจะ happy กับภาคนี้นะ เพราะว่าหลายภาคที่ผ่านมานะครับผมค่อนข้างจะรู้สึกว่ามันมีปัญหาเรื่องการบริหารตอน ยกตัวอย่างก็ IBO ซีซั่น2หรือ Witch from Mercury ที่เพิ่งฉายไปในภาคก่อนหน้าก็ได้ครับ อันนั้นคือแบบมันให้ความรู้สึกว่าเหมือนทางทีมงานบริหารตอนไม่ค่อยลง หรืออาจจะมีการปรับแก้บททำให้มันไม่ลงตัวกับจำนวนตอนหรอมั้งนะ แต่กับภาคนี้นะครับผมรู้สึกว่า 12 ตอนที่เขาฉายมาเนี่ยมันครบถ้วนทุกอย่างที่เขาอยากจะเล่าแล้วครับ มันไม่มีการเร่งเกินไปหรือว่าการยืดเนื้อเรื่องจนดูน่าเกลียด แต่ทั้งนี้นะครับก็ต้องยอมรับว่าสำหรับคนที่มีพื้นฐานกันดั้มมาก่อน หรือถ้าเน้นๆเลยก็คือคนที่รู้จักจักรวาล UC ดั้งเดิมมาก่อนนะครับ จะค่อนข้างได้เปรียบในแง่ของการอินและก็การ get กับ message ที่ตัวเรื่องต้องการจะสื่อสารนะครับ เพราะว่ากันดั้มภาคนี้นะครับมันเป็นเหมือนจดหมายรักที่ทางทีมงานต้องการจะเขียนถึงกันดั้มจักรวาล UC หรือถ้าพูดแบบเจาะจงหน่อยก็คือกันดั้มภาคแรกนั่นแหละครับ เพราะว่า element หลายอย่างและ Easter egg ในภาคนี้นะครับมันก็มีการหยิบยกมาจากกันดั้มภาคแรกและก็เซต้านิดหน่อยนะครับมาใส่ในภาคนี้ทำให้หลายคนที่มีพื้นฐานจากจักรวาล UC แบบดั้งเดิมนะครับก็จะรู้สึกอินไปกับมัน แต่ในขณะที่คนที่ไม่เคยดูหรือคนที่ไม่ได้มีพื้นฐานของจักรวาล UC เลยนี้ก็จะไม่ค่อย get เท่าไหร่นะครับว่าอันนี้มันคืออะไร อันนั้นมันคืออะไร แต่ใดๆนะครับไม่ get ไม่ได้หมายความว่าไม่รู้เรื่อง คือคนดูใหม่ก็สามารถ enjoy กับมันได้ แต่แค่จะไม่อินเท่ากับพวกคนดูเก่าๆเท่านั้นเอง แต่ก็เหมือนที่ผมพูดไปในหัวข้อที่ว่าคนไม่เคยดูสามารถดูภาคนี้ได้ไหมนั่นแหละครับว่าถ้าเราดูไปถึงตอนที่ 12 นั้น เราอาจจะรู้สึกแปลกๆสักหน่อยสำหรับคนที่ไม่ได้มีพื้นฐานทางด้านกันดั้มมาก่อนเลยนะครับเพราะว่าการยัด Easter egg และ element ต่างๆ ของภาคแรกมาในตอนสุดท้ายนี้มันค่อนข้างจะหนักหน่วงนะครับมันไม่ใช่ยัดเข้ามาแค่ว่าตัวละครตัวนี้มาจากไหนเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันล้อเลียนกระทั่งแบบสเกลที่ผิดเพี้ยนของกันดั้มภาคแรกครับซึ่งในปีนั้นเทคโนโลยีการทำภาพมันก็อาจจะไม่ได้ดีเท่าตอนนี้มันก็จะมีการเพี้ยนๆของสเกลบ้าง และ GQuuuuuux แม่งเอาสุดนะครับมันเอาความเบี้ยวพวกนั้นน่ะมาใส่ใน Anime ตอนสุดท้ายด้วยผมว่าโอ้ยอะไรขนาดนั้น แล้วยิ่งไอ้กันดั้มขยายร่างเนี่ยครับแน่นอนครับว่ามันคือ Easter egg หรือมันเป็นการ อ้างอิงถึงกันดั้มภาคเก่าๆครับแต่ผมเองก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันคือการแซวสเกลภาพของกันดั้มในสมัยนู้นหรือเปล่า เพราะจริงๆกันดั้มภาคแรกเนี่ยผมดูครั้งสุดท้ายก็คือเมื่อประมาณ 20 ปีก่อนนะครับผมก็คือแบบจำอะไรไม่ค่อยได้แล้ว แล้วก็สภาพด้วยครับยิ่งงานภาพในตอนนู้นครับที่มันค่อนข้างจะเรียกได้ว่าโบราณเลยถ้าพูดกันตามตรงนะมันก็เลยไม่ค่อยอยากจะจดจำไว้ในหัวเท่าไหร่ครับคือเราชินกับภาพ Anime สมัยใหม่ไปแล้วใช่ไหมล่ะเราจะย้อนกลับไปดู Anime งานภาพเมื่อ 40 ปีก่อนเนี่ยคือแบบถ้าไม่ใช่คนที่อินความคลาสสิกจริงๆเขาอาจจะทนดูได้ไม่นานนะครับซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นครับขนาดภาคเซต้าที่เนื้อหามันดีมากๆแล้วก็งานภาพมันอัปเกรดมาโคตรๆแล้วจากภาคแรกครับผมยังรู้สึกว่าผมไม่ค่อยมีกระจิตกระใจดูเลยเพราะว่ายังไงภาพมันก็เก่าอะ แล้วก็นั่นแหละครับสุดท้ายแล้วผมก็ไม่แน่ใจว่าคนดูใหม่ๆเขาจะอินกับการฉาย GQuuuuuuX ตอนที่ 12 หรือเปล่าแต่ส่วนตัวผมคิดว่าหลายคนก็น่าจะรู้สึกว่าอีหยังวะละมั้งนะเพราะว่าส่วนตัวผมครับผมก็รู้สึกอย่างนั้นจริงๆอาจจะดูว่าเหมือนย้ำคิดย้ำทำนะครับแต่ว่าจริงๆคือผมรู้สึกว่ามันประหลาดนะครับมันประหลาดในหลายแง่มากๆอะครับทั้งในแง่ visual ที่กันดั้มปู่ออกมาใช่ไหมแบบ detail อย่างโล้นเลยแล้วมาสู้กับ G-Fest กับ GQuuuuuux ที่มัน detail ยุบยับเต็มไปหมดเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันโดดอะคือแบบโอเครู้แหละว่ามันเป็น mobile suit จาก2ไทม์ไลน์มาเจอกันนะครับแต่ว่าด้วยความมันไม่เข้ากันนะครับมันก็เลยรู้สึกขัดตาอยู่หน่อยๆอะแล้วไหนจะสัดส่วนสเกลของปู่ที่แม่งสู้ไปก็เบี้ยวไปครับโอเคผมรู้แหละครับว่าอยากจะแซวกันดั้มภาคแรกแต่แบบเฮ้ยมึงไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้มั้งแค่เอาปู่มาคนก็ฮือฮาแล้วมึงไม่ต้องให้เบี้ยวตามกันดั้มภาคแรกก็ได้เหรอมั้งแต่ใดๆผมก็จะมีปัญหาแค่ตอนที่12นะครับก็คือส่วนตัวแค่รู้สึกว่ามันประหลาดไปหน่อยแต่ในแง่ของเนื้อเรื่องการเฉลยปมปริศนาต่างๆของตอนที่12นี้ถือได้ว่าค่อนข้างขนลุกเลยครับแบบตอนเฉลยเรื่องของลาล่ากับชาเรื่องของเซกโนวาเรื่องของอีกฟากอะไรเงี้ยที่จริงมันเป็นอะไรที่ผมคิดไว้แล้วแหละครับว่ามันต้องประมาณนี้แต่ว่าพอมันถูกเฉลยออกมาต้องยอมรับครับว่าแบบทำได้ชวนขนลุกเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน ก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับเนื้อเรื่องแล้วก็ Presentation หรือการนำเสนอนะครับแต่ว่าจริงๆก็มีหัวข้อแถมท้ายนะครับอันนี้แบบแถมนิดเดียวสั้นๆนะครับก็คือผมค่อนข้างมีปัญหากับ production ของภาคนี้ประมาณ 1-2 ตอนแรกอยู่พอสมควรนะครับก็เป็นเรื่องของการตัดต่อที่ในตอน2ตอนแรกอะผมรู้สึกว่าจังหวะการตัดต่อมันไม่ค่อย smooth เท่าไหร่ยิ่งตอนที่2นี้หนักเลยครับคือเข้าใจแหละครับว่าเขาอยากจะให้เห็นภาพรวมของเรื่องราวก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ใน GQuuuuuux นะครับก็คือเป็นเรื่องของชาไปขโมยกันดั้มอะไรเงี้ยแต่เหมือนการที่เขาเล่ารวบอย่างเงี้ยผมค่อนข้างจะมีปัญหาตรงที่ว่าแบบ ถึงผมจะเป็นคนที่มีพื้นฐานของ UC มาบ้างครับแต่ว่าก็อย่างที่บอกอะผม ค่อนข้างจะไม่อินกับ UC เพราะงั้นอ่ะแบบมันจะมีความมึนนิดนึงในการดูตอนที่ 2 มันต้องดูทวนรอบถึง 2 รอบครับ มันถึงจะพอจับใจความได้ว่าแบบอะไรเป็นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบผมก็ไม่แน่ใจว่าคนอื่นเป็นเหมือนผมไหมแต่ว่าแบบผมต้องดูหลายรอบจริงนะไอตอนที่2เนี่ยกว่าจะแบบเรียบเรียงได้ว่าอะไรเป็นอะไรบ้างอะไรเงี้ยโอเค สรุปกันอีกรอบนะครับสำหรับ Mobile Suit Gundam Gquuuuuux นะครับก็คือผมคิดว่ากันดั้มภาคนี้เป็นจดหมายรักเปิดผนึกถึงกันดั้มภาคแรกแบบชัดเจนมากๆนะครับทั้ง Easter egg การ tribute หรือการนำ element เก่าๆ มาใช้ในภาคนี้มันค่อนข้างที่จะจัดจ้านนะครับ element ต่างๆ ที่จะทำให้เราหวนนึกถึงกันดั้มภาคแรกนี้ ถูกยัดใส่เข้ามาแบบจัดหนักจัดเต็ม ชนิดที่ว่าไม่มีแผ่วนะครับ คือแบบเข้าไม่เข้าไม่รู้กูก็ยัดใส่เข้ามาอย่างเงี้ยและแน่นอนครับว่าคนดูอย่างเรานี้คือสักขีพยานการบอกรักจากสตูดิโอคาระที่มีต่อกันดั้มภาคแรกนะครับหรือถ้าจะมองอีกแง่หนึ่งถ้าคุณชอบกันดั้มภาคนี้แบบสุดๆ คุณอาจจะเป็นหนึ่งในคนที่บอกรักกันดั้มภาคแรกร่วมกับสตูดิโอคาระด้วยเช่นกัน แต่ถ้าคุณเป็นคนดูใหม่และไม่ได้รู้สึกอินกับกันดั้มภาคนี้มากนัก คุณอาจจะรู้สึกว่าพวกแม่งทำอะไรกันวะ และในด้านอื่นๆนะครับ โดยส่วนตัวของผมนั้นสำหรับผมนั้นถือว่าเป็นกันดั้มภาคที่ดีนะครับ แล้วก็เป็นภาคที่ไม่ได้เห็นอะไรแบบนี้มานานแล้วในแง่ของการที่ว่าบริหารตอนให้ออกมาพอดีกับบทนะครับ ไม่มีการเร่งหรือยืดจนเกินไปเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าก็อย่างที่บอกว่ากันดั้มหลายๆภาคนะครับ มันจะมีปัญหาเรื่องการบริหารตอนซะเยอะ แล้วก็ส่วนตัวผมจะไม่แนะนำให้คนที่อยากจะเริ่มดูกันดั้มดูภาคนี้เป็นภาคแรก ก็เพราะอย่างที่บอกไปครับว่าถึงเนื้อเรื่องมันจะค่อนข้างแข็งแรงในตัวของมันเอง แต่ว่าในแง่ของการใส่ Easter egg การ tribute การอ้างอิงถึงกันดั้มภาคแรก และก็พวกกันดั้มจาก UC Timeline เก่านี้มันค่อนข้างที่จะหนักหน่วงนะครับ ก็คือเหมือนคนดูใหม่อาจจะตามไม่ทันสักเท่าไหร่นัก แล้วก็ทำให้ขาดความอินตรงนี้ไป การนำเสนอในตอนสุดท้ายที่มันแซวกันดั้มภาคแรกยับยับเลยอย่างเงี้ย มันอาจจะทำให้คนดูใหม่ไม่ get ว่ามึงใส่อะไรพวกนี้เข้ามาได้ยังไงอ่ะมันดูแบบไม่เข้ากันแบบสุดๆในหลายจุดนะครับ ก็เลยอาจจะทำให้คนดูใหม่รู้สึกประหลาด แล้วก็แบบอาจจะไม่ชอบภาคนี้ไปเลยก็ได้ หรืออย่างเลวร้ายที่สุดก็คืออาจจะทำให้เลิกสนใจแฟรนไชส์กันดั้มไปเลย ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ อันนี้ผมมองในแง่ร้ายสุดๆเลยนะ แต่คงไม่มีถึงขั้นนั้นหรอก แต่ก็ใดๆนะครับ ถ้าสมมุติว่าคุณอยากจะเริ่มศึกษาจักรวาล UC โดยที่ไม่รู้ว่าจะเริ่มจากตรงไหนก่อนสำหรับ Mobile Suit Gundam Gquuuuuux นี้สำหรับผมเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีครับ ก็คือคุณดูไปเลยครับ แล้วถ้าเกิดคุณรู้สึกสงสัยและติดใจตรงจุดไหนของ Gquuuuuux อะคุณสามารถเข้าไปสืบค้นข้อมูลเพื่อต่อยอดความรู้ของจักรวาล UC ต่อๆไปได้ครับ มันก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับสำหรับคนที่เริ่มสนใจศึกษาจักรวาล UC สุดท้ายนะครับสำหรับคนที่สงสัยว่าคลิปนี้ บอกว่าเป็นความรู้สึกที่สดใหม่หลังจากดูกันดั้ม Gquuuuuuux จบใช่ไหมแต่ว่าแบบกว่าผมจะลงคลิปนี้ก็หลังจาก Gquuuuuuux จบไปน่าจะ 2-3 อาทิตย์ได้แล้วเนี่ยทำไมมึงเพิ่งมาลงคลิปตอนนี้ว่าความรู้สึกสดใหม่บ้าอะไรของมึงคือต้องอธิบายอย่างนี้ครับตอนแรกอ่ะผมลงเสียงทิ้งไว้ตั้งนานแล้วก็คือตั้งแต่เมะจบอะครับผมก็ลงเสียงเอาไว้เลยแต่ว่าอุบัติเหตุนิดหน่อยคือคอมพิวเตอร์เกิดปัญหานะกว่าจะซ่อมกว่าจะหา footage มาตัดแล้วก็ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาตัดคลิปเท่าไหร่นะครับก็คือกว่าคลิปจะเสร็จมันก็เนี่ยล่อไปหลายสัปดาห์เหมือนกันนะครับก็คือเสียงที่บันทึกนี้คือความรู้สึกที่มันสดใหม่จริงๆครับแต่ว่านั่นแหละครับคลิปอาจจะมาช้าหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับก็อีกนิดนึงนะครับก็คือช่วงนี้ผมน่าจะโพสต์อะไรในเพจมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเมะเกมหรือหนังนะครับเพราะงั้นก็ถ้าใครสนใจอยากจะเข้าไปพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันก็สามารถเข้าไปไลค์เพจผมได้นะครับลิงก์อยู่ใต้ description ได้นะครับก็สำหรับคลิปนี้ความรู้สึกหลังดู Gquuuuuuux ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ